ประชาชนกลับ ไปเชียร์คนกระทำดันไม่เห็นใจ ผู้ถูกกระทำมันอยู่ที่พฤติกรรมของตัวเรา ว่าประชาชนเนี่ยเขารักศรัทธาหรือไม่
ผู้การแต้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อ2วันที่ผ่านมาค่ะผู้การแต้มมีมวยนอกสนามค่ะจากผู้กว้างขวางและมีอิทธิพลในกรุงเทพมหานครผู้การแต้มมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อย่าไปบอกเขาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหรือผู้ทรงอิทธิพลอาจจะใช้คำว่าเป็นผู้กว้างขวาง
อืม
ในฐานะมุมมองผมในการชกกันหรือมีการตบหน้าทำร้ายร่างกายกัน ของ บังมัด
ค่ะ
และ ท่าน คุณฉันชนะ ประยูรรัตน์เรียกท่านแล้วมันกระดากปาก คุณฉันชนะประยูรรัตน์นะครับซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของ พี่น้องประชาชน ว่าการกระทำนั้นเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ และเหมาะสมหรือไม่ และบางคนก็บอกว่าสะใจ นะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยผมอาจจะมองว่า มันอาจจะ บ่งบอกถึงความรุนแรง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการใช้กำลัง ในการตัดสินปัญหากัน ถือว่าไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นวงการนักเลง เขาก็มองว่าเหมาะสมแล้ว เพราะการกระทำหรือพฤติกรรมของคนบางคนนั้น มันตัดสินด้วยกฎหมายไม่ได้
อืมค่ะ
บางทีมันก็ต้องตัดสินด้วยนักเลงระบบนักเลงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผม หรือประชาชนส่วนหนึ่ง ผมมองว่าก็สะใจ นะครับเพราะบางทีมันกฎหมายบางทีมันอุ้มกันไม่ถึงทุกคนมันก็เลยตัดสินใจแบบนี้ นะครับแต่ถ้าวงการนักเลงเขาถือว่าก็เดินดินลำบากนะ ก็เสียฟอร์ม เสียศรัทธา เสียหน้าตา เสียทุกอย่าง
แต่ว่าผู้การแต้มคะเห็นในโซเชียลเนี่ยมีแต่คนเชียร์ผู้ที่กระทำมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เวลาจริงๆแล้ว คนเนี่ยชอบเชียร์ หรือให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำจะต้องด่าว่าคนกระทำ
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับคู่นี้มันพลิกความรู้สึกของประชาชน ประชาชนกลับ ไปเชียร์คนกระทำ ดันไม่เห็นใจ ผู้ถูกกระทำ อันนั้นมาแสดงให้เห็นพฤติกรรมการกระทำของคนถูกกระทำ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่ประชาชนรักศรัทธาหรือไม่
อืมค่ะ
หรือเป็นคนที่ประชาชน ไม่ต้องการหรือไม่ผมไม่กล้าพูดว่าเขารังเกียจหรือเปล่าเพราะว่าบางคนทั้งรักทั้งรังเกียจแต่นี้ผมเอาง่ายๆแล้วกันว่า มันอยู่ที่พฤติกรรมของตัวเรา ว่าประชาชนเนี่ยเขารักศรัทธาหรือไม่
ขอบคุณค่ะ